ก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะ เราจะมา เปิดยันกันนะทุกคน แต่ว่า ผมมีเรื่องจะบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับว่า วันนี้เป็นวันที่โชคร้ายนะครับ เพราะผมเนี่ย ดันมาไม่สบายวันนี้เลยทุกคน เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะทุกคน มันมันเพิ่งเป็นเลย <laughs> นะฮะ อืม แต่ยังไหวอยู่นะ ยังพอได้นะครับ มา เรา มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้ไหม ซึ่งเรทที่ผ่านๆมานะทุกคน จะเรียกว่าไงดีอะ เราจะมีเหมือนการันตีมีอะไรอย่างเงี้ยตลอดนะครับ แต่ว่า สำหรับเรทรอบนี้ ไม่มีแล้วนะทุกคน
さっさと終わらせるぞ。私はまだ寝ていたいんだ。
อันนี้คือขอ test skill ดูนิดนึงนะทุกคน ครับ เฮ้ย เหมือนน้องหลบปะ ใช่ไหม โอ้โห damage ก็แอบเอาเรื่องอยู่นะ
暇つぶしにはいいかもな。
โดนปะ มับ อันนี้ คือเหมือนเขาจะให้เห็นความสามารถของน้องนะครับ บัฟ อะไร บัฟขึ้นไหม เขาจะให้ดูอะไรอ่ะ อ๋อ ตรงดอกไม้ข้างล่างเห็นปะ มันจะเป็นวงไฟเห็นไหมทุกคน สีแดงๆ ตรงตรงช่องไฟอ่ะ นั่นแหละ แต่ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับ ตุ่ม อีกรอบหนึ่ง อันนี้ผมไม่รู้นะ ว่าคืออะไร ใช้ skill อันนี้คืออะไรอะ ใส่ตัวเองเหรอ เพื่อให้คำสาปหายไปใช่ไหม
さっさと終わらせる。
อันนี้น่าจะใช้ความสามารถละ
私はまだ寝ていたいんだ。
โอ้โห ผมยังชอบชูเทนเลย
罪は心にあり。
อุ้ย เอฟเฟกต์ skill อลังการอยู่นะ ตุ่ม ตุ่ม เหมือน damage มันแรงขึ้นใช่ปะ พอใช้ skill แล้วอีกตัวหนึ่ง damage แรงขึ้น
いるな。
เนี่ย ขึ้นไปหมื่นแล้วเห็นปะ damage เพิ่มมาเยอะนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจำไม่ผิด เยอะมาก สี่สิบหรือห้าสิบนั่นแหละ <coughs>
つまんない。
อ่ะ ผมพักเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องอัปเดตกิจกรรมเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้มาอีกทีหนึ่งนะทุกคน เพราะว่า ผมคิดว่าผมไม่มีแรงเหลือมากพอ ที่จะมาทำตรงนี้ตอนนี้นะ <coughs> อย่าลืมมารับตรงนี้นะ อ่ะ เลท ตัวละครครบเนี่ยเริ่มที่
暇つぶしにはいいかもな。
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ อืม ถือว่าสตาร์ทน้อยอยู่นะ เอ้ย ไม่ดีต้องบอกว่าเยอะอยู่นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่ สี่สิบ ใบเนี่ย จะได้หนึ่งตัว แล้วในกิจกรรมเนี่ย ทุก เปิดทุก หกสิบ ใบ จะได้แน่นอนอีกหนึ่งตัวการันตี ถ้าหากว่าระหว่างนั้นน่ะ เราไม่ได้ เอส เอส อาร์ เอ พี เลยนะครับ แบบก็คือเกลือจนถึง ห้าสิบเก้า ใบอ่ะ ใบที่ หกสิบ จะออก จะออกแน่นอนนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันออกมาปุ๊บ ระหว่างนั้นอ่ะ มันออกมาที่ใบที่ สี่สิบเก้า เงี้ย มันก็จะเริ่มรีรับนับหนึ่งใหม่นะครับ ความเกลือ มา ใบฟรีผม ประเดิมก่อนเลย <coughs> เปิดใบแรกมาดูดวงหน่อย ผมให้ทุกคนแบบเดาเล่นๆดีกว่าว่า รอบนี้ผมจะหมดไปทั้งทั้งหมดเท่าไหร่นะทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมมีประมาณ แปดสิบ ใบนะครับ แล้วก็ หมื่นเก้า หมื่นเก้าพัน หยกนะฮะ ซึ่งถามว่าถ้าเราเกลือจริงๆเนี่ย การันตีแล้วก็ไม่ได้นะ ไม่ถึงนะ แปลว่ารอบนี้ผมมีโอกาสที่จะเกลือแน่นอน เออ ถ้าเราไม่ได้ก็คือหมดตัวจริงๆนะครับ หมดแล้วบุญที่เราสร้างมาเป็นกว่าปีสองปี สะสมยกไว้นะครับ มันได้จบลงไปแล้ว มาทุกคนลองเดาๆเล่นๆกันมาว่าผมจะหมดที่ประมาณเท่าไหร่ ถึงจะได้ ผมคิดว่าผมน่าจะได้ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ใบนั่นแหละ น่าจะได้น้องมานะครับ อืม <coughs> ถ้าได้ประมาณนี้ก็ใจชื้นหน่อยนะ อย่างน้อยเหลือหยกให้แบบสักหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ย สักหน่อยก็ยังดี อุ้ยพอพอแบบไม่ได้กดส skip ข้ามแบบเนี้ย มันก็ดูลุ้นๆอยู่เหมือนกันนะ ตัวอะไรอ่ะ ไม่มีดาวน์โหลดด้วย อือหือ <coughs> นี่ไง
誰？
โอ้มีกระตุกนิดนึงด้วย
私を起こしたのは。
เอ๊ะ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ
私の一族はみんな天性。
ถ้าบอกว่าโควต้าหกสิบใบของผมอะเริ่มรีแล้วนะครับตอนนี้ เริ่มนับหนึ่งใหม่ตั้งแต่หลังคางูยะ เอส เอส อาร์ แต่ว่า
繭から出た私を見て、
ไอกิจกรรม สี่สิบใบผมยังมีอยู่นะ
綺麗だと。
よろしくな。
เดี๋ยวค่อยไปดูตรงนั้นต่อนะครับ ไป แพ็คแรกก็ออกเลย แต่เราเกลืออยู่ เราเกลืออยู่ อืม น้องชื่ออะไรนะ โคใช่ปะ ไม่รู้ว่าโคนี่เป็นตัว K หรือตัว C วันนี้แบบเปิดยันแบบหมดแรง เออ สงสารนะทุกคน สงสารตัวเองไง <laughs> ด้วยความที่อยากรู้ เราอยากสบายใจไง ว่าแบบเฮ้ยเราจะได้มานั้นเรทนี้ ขอมาเปิดก่อนละกัน เดี๋ยวไข้เนี่ย ค่อยไปรักษาทีหลัง <laughs> โอ้ยทุกคน
よろしくな。
โล่งเลย อันนี้แพ็คที่เท่าไหร่นะ
勝利の兆しが見えてきました。
ยี่สิบป่ะ หรือสามสิบ ดูยันก็รู้นะฮะ อ่า เสียไปยี่สิบละ มา น้องกระจ้องผม เอ้ยเนี่ย farming pack อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ผมเห็นในตรงนี้อะไรนะ ผมตกใจแบบเอ้ย หรือว่าเราจะได้ quest ได้ตัวครบวะอะไรอย่างเงี้ย มันมันมาทำให้ผมตกใจเล่นเก้อเลยทุกคน
私にはここのつの命があるんだ。
แต่ถ้ารอบนี้ผมได้มาไม่เกินห้าสิบใบผมก็ดีใจนะ รู้สึกแพ็คหน้าปะ
私の一番大切なお友達、
สิบแพ็คหน้า ผมน่าจะได้ลุ้นหนึ่งตัวนะฮะ
会いに来たわよ。
เออ แต่ไม่รู้ว่ามันจะรวมการันตีหรือเปล่านะ
毎日を送りたい。お兄さん、
โอ้โห เงียบเลยอะ
どこにいるの？
ไอ้รูป quest ที่มันขึ้นเมื่อกี้ไม่มีประโยชน์เลย เนี่ยทุกคน อ้าว ผิดอัน ตรงนี้นะ สี่สิบ แพ็คหน้า อ้าว แล้วก็หมดละ
暇つぶしにはいい。
โควต้าหนึ่งตัว หมดแล้วอะ อันนี้วาดวงกลมนะครับ วาดลูกตาให้น้อง <coughs> จะออกอะไรอ่ะ
こつの命がある。
แอบลุ้นนะ มันได้มาเป็นแบบกล่องเลยปะ หรือว่ามันเปิดได้ในนี้ น่าจะได้เป็นกล่องใช่ไหม แล้วก็สุ่มเอา แบบรับของเนี่ย
すいたな。
กิจกรรมพวกนี้น่าจะได้แบบรับของ เอ้ย การูด้า
私にはここのつの命がある。
มาแบบอย่างอลังการ นี่ไงได้ตัวอะไร ชิรานุย อู ทุกคน นุย ได้นุยจนเบื่อแล้วอะ
跳躍をするときは
แต่เมื่อก่อนน้องติดเมตานานมาก
空に連なる火口を見つめて。
แต่น้องก็ยังเป็นตัวที่สวยและเก่งอยู่ อืม เป็นตัวที่คนยังเอามาหยิบ หยิบมาปั๊บมานู่นมานี่อยู่นะ ล่าสุด เข้าขั้น
あなたはもう死ぬのよ。
จะหนึ่งร้อยแล้วนะทุกคน ความเกลือของจริง
髪の舞は
ถ้าคำนวณแล้วผมน่าจะมีประมาณเท่าไหร่ ประมาณสามร้อยได้ปะ สามร้อยใบ อืม ถ้าสามร้อยใบไม่ได้ผมก็หมดตัวแล้วอะ เรทตัวละครครบผมก็จะไม่มีอีกต่อไป ผมต้องทุ่มทุกอย่างเพื่อให้ได้มานะครับ สำหรับตัวนี้ เป็นตัวลูกเล่นใหม่ เผื่อไว้ใช้เล่นในอนาคต ได้ อ้าว อันนี้มือลั่นทุกคน มือโดนจอโถเอ้ย
この人、
<coughs> ผมกดข้ามได้เลยไหมเนี่ย จะดูดีกว่านะ
そんなに
ชมความเกลือ
ないでください。私にはここのつの命がある。
เป้าหมายเราหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะ ขอให้อยู่ประมาณนี้พอ ให้ผมเหลือของอะไรไว้ใช้บ้าง
私に祈りを捧げなさい。
ช่วงนี้ยิ่งแบบว่า เออ เก็บ เก็บพวกหยก เก็บพวกของไม่อยู่อยู่ด้วย อุ๊ย กระตุกนิดนึง นึกว่าจะมา
食らわせて。
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ยังไม่ออกนี่ ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ อันนี้แพ็คนี้การันตีปะ น่าจะได้การันตีแพ็คนี้ปะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ อีกแพ็คหนึ่งปะ เพราะว่าเราได้มาสอง สองแพ็คติดเลยปะ ถ้าจำไม่ผิด
この人。
ชิรานุย เอ้ย ชิรานุยไม่นับดิ อุ้ย ตัวอะไร แต่มันไม่มีดาวน์โหลดอะ โอ้โห กระเรียน <coughs> จบแล้ว ผมต้องไปรอลุ้นหกสิบใบ โอ้ไม่ หรือว่ามันจะบอกว่าเนี่ยเอาตัวละครแบบสายโจมตีธรรมดา มาให้เราก่อนอะไรอย่างงี้แล้วค่อยน้องค่อยมาอะไรอย่างงี้ป่ะ <coughs> ทุกคนลองนึกภาพดิ ไหนจะกะเรียน ไหนจะชิรานุยที่เบิ้ลโจมตีธรรมดา
ダメなんだろ。
เออ ไหนจะโคโตที่เอาไว้ buff
め
buff พวกตัว damage สายโจมตีธรรมดาอีก เออ เนี่ย มันมาเพื่อสิ่งนี้ปะ คางูยะ ก็ buff ต้าน โคโตก็ buff ต้าน เออ นี่มัน combo set กันเลยนี่นา นี่ถ้าผมเป็นผู้เล่นใหม่นี่ผมคงแบบ เอ้ย กูเจออย่างวะเนี่ย <coughs> หรือเป็นเพราะว่าผมไม่สบาย ดวงผมเลยตก
ダメなんだろ。それ以上
หรือว่าความโชคดีผมไปหมดกับมิตามะแล้ว
にはここのつの命があるんだにゃ。
僕はここにいますよ。
อึ๊บ <laughs> ใช่ป่ะนะ ไม่มา ดวงไม่ดีจริงนะ ลางสังหรณ์รอบนี้เกลือแน่เลย สามร้อยใบเอาไม่อยู่ เอ เอส อาร์ ทีไรผมนี่ตึงทุกทีเลย ตั้งแต่น้องชิกิละ อืม ตึงตลอดนะครับ แต่ไม่เป็นไร เรายังสู้ได้อยู่ ผมยังใจสู้อยู่นะ ขอดูหน่อย พลังแห่งความเกลือ
尻尾で打っちゃうよ。痛いかも。
ไม่สบายอย่างนี้นี่ยังจะเผาผลาญทรัพยากรกันได้ลงคอ ผู้เล่นที่เล่นมากว่าสามปี
この人、おかしいの。
<coughs> สามปีกว่า จี เอ็ม จะทำอย่างนี้ได้ลงคอเหรอ
私に近づかない。
私の一族はみんな天性の踊り子だよ。
กี่ใบละ เก้าสิบเอ็ดใบ รอบนี้ก็ร้อยสินะ โอเค
それ以上私に近づかないで。
ได้อะไรอ่ะ
これは男の血の香り。
ผมมีการันตีอะไรอีกนะ มีไหม ไม่มีแล้วเนาะ
私の場所
ออกยากอ่ะ ร้อยยี่สิบ น่าจะได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์เป็นสิบเก้าป่ะ <coughs> อ่า ร้อยหนึ่งผ่านไป ไวเหมือนเก็บเห็ดนะ
紙すきの邪魔しないでよ。
オイラがいないとダメなんだろ。
โอ้โห ผมสามารถกดข้ามได้ไหม เฮ้ย มายัง ข้างกูแกะ น้องเป็นอะไร มาบ่อยจัง
誰？私を起こしたのは。
เจ้าหญิงน้อย
新鮮な血。
เดี๋ยวปัดลักพาตัวเจ้าหญิงไป
私にはここのつの命がある。
ย่อยทิ้งเลย
俺たちかまいたち三兄弟。
ปั้นไว้ตั้งสองตัวเนี่ยทุกคน
は必ず勝つ。
แต่ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว
川猿に何か用ですか？
水であなたの罪を洗ってあげます。
นี่มันการันตีแน่เลย อ่า การันตีนับใหม่ปะ เออ นับใหม่จริงด้วย ลุ้นต่อไปนะครับ กดข้ามเลยดีกว่านานเกินนะครับ
カエルごっ
มับ สิบเก้าแล้ว ผมจะมีลุ้นไหม เอาง่ายๆ เรทนี้ขอให้ได้ไปก่อนนะ เรทหน้าได้อะไรยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่เรทนี้ขอให้ได้ตัวไปก่อน ซึ่งไม่รู้จะได้ไหม ขอตัวละครให้คนป่วยหน่อยครับ ป่วยก็ป่วย เกลือก็เกลือ นี่เรทนี้ตอนรับผมปะเนี่ย อืม โอ้ยยังไม่ได้ค่ะ ดูดิ เอส อาร์ ก็น้อยทุกคน มันเศร้า ต้องการคนปลอบ
それ以上私に近づかないで。
สองร้อยแล้วเหรอ เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ ใกล้แล้วนะทุกคน ผ่านมาครึ่งทาง ถ้าแพ็คนี้ไม่ได้ก็คือเกินโควต้าแล้วนะ ไม่ได้ละ โควต้าเราหมดละ เท่ากับว่าหลังจากนี้คือความเกลือ ของจริงนะฮะ
カニーカニー
สิบห้าจุดศูนย์สาม
来たわよ。
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ใช่ไหม มันใช่ใช่ปะ เฮ้ย ร้อยเจ็ดสิบใบ <coughs> รอดแล้ว ก็ถือว่าอยู่ใกล้ๆกับโควต้าของเราอยู่นะ
事の葉をも生をなす。
งุยได้ด้วย เลทนี้รอดตัวไปทุกคน ใบสุดท้ายพอดี สรุปรวมกันเนี่ยดีกว่าครับ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดใบ อุ้ยใกล้เคียงนะ ใกล้เคียงกับที่เราตั้งไว้นะ จริงๆ เออ ถือว่า ถือว่ารอดนะครับ <coughs> จริงๆผมแบบ ผมจะการันตี การันตีให้หนึ่งเรทเนี่ย คือต้องได้ตัวละครสักสองร้อยใบ คือสองร้อยใบจะต้องได้อย่างน้อยหนึ่งตัวนะ จริงๆอ่ะ หมายถึงตัวใหม่อ่ะ จะต้องได้ ถ้าไม่ได้คือเกลือ เออ นั่นแหละทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ โอเค แบบฟอร์มปะ อ้าว มาแบบนี้เฉยนะครับ โอเค บ่งบอกถึงความแบบว่า เข้าเกมมาก็เปิดยันเลยนะ อ่ะ เช็คของกันหน่อย อุ๊ย ลืมลืมลืม ทุกคนได้กันกี่ใบ ไหนลองคอมเมนต์หน่อยครับ อืม <coughs> อืม น้องอยู่ไหน ตัวใหม่ซะด้วย
暇つぶしにはいいかもな。
เอาล่ะ น่าจะปั้นอันนี้ก่อนนะ ปั้นเวลก่อนนะครับ เวลก็ อื้อหือ เวลก็เหลือเยอะละ <coughs> จริงๆแทบจะไม่ได้เล่นอะไรเลยนะ แต่ของแบบมีเยอะไม่ไหวเลย เสียไปเท่าไหร่เอง อีกพี ใช่ไหม อุ้ย ปลุกพลัง โอ้ dark dark สมชื่อ
さっさと終わらせる。
นึกถึงน้องเมงเดกิเลยอะ
私はまだ寝ていたい。
จึ๊บ โอ้ แอบขายกัน
どこの誰がこの私に挑むだ。
ร่างนี้ดูน่ารัก ร่างนี้ดูเติบโต โอเค
世界は
น่าจะใช้มะสิบสองลูกนะ
私の意のままだ。
ตอนนี้ผมมีอยู่เจ็ดใช่ปะ อ๋อ เพิ่มไปห้า โอเค ผมก็จะปั้น
どこの誰が
เออไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาลองเล่นทีหลัง
この私に挑むだと？
คือของมันต้องมีก่อน เล่นค่อยเล่นทีหลังนะฮะ หรือว่า skill มันเกิน ห้าหมด โอเค เรียบร้อย สวยงาม พลังโจมตีระดับ S เลยเหรอ speed ก็ไม่สูง defense ก็ไม่ได้สูงมาก ที่เหลือกลางๆหมดเลย เหมือนเป็นตัว support นะครับ ดูๆแล้ว อืม ไปแล้วทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้า หวังว่าทุกคนจะโชคดีเหมือนกันนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ